คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับข้างสนาม เอ็น บี เอ by จารย์เจครับ วันนี้ครับเป็น อี พี สาม Stephen Curry การ์ด Golden State Warriors คว้ารางวัล Kareem Abdul-Jabbar Social Justice Champion ครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับจากการประกาศของลีก เอ็น บี เอ Stephen Curry มีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งเรื่องความเท่าเทียมกันในสังคม รวมถึงยังสนับสนุนให้ความตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยในชุมชนครับ Stephen Curry พร้อมด้วยภรรยาไอชาเคอรียังขับเคลื่อนองค์กรไม่แสวงหากำไร Eat Learn Play เพื่อเน้นเรื่องโภชนาการอาหารเด็ก ได้สารอาหารครบถ้วนในท้องที่เมืองโอ๊กแลนด์รัฐแคลิฟอร์เนีย สเตฟยังก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้าไลฟ์สไตล์ Underrated และผลิตภัณฑ์สื่อ Unanimous Media ด้วยเจตนาสร้างโอกาสให้แก่นักกีฬาผู้ผลิตสร้างสรรค์งานโดดเด่น ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในวงกว้างได้แสดงศักยภาพออกมาครับ ลีก เอ็น บี เอ สนับสนุนเงิน หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐให้แก่ Stephen Curry เพื่อนำไปดำเนินการกิจกรรมต่อ ซึ่งเขาเองก็เลือกบริจาคให้แก่สถาบันวิจัยเพื่อไม่ใช้ความรุนแรงและความเป็นธรรมแก่สังคมครับ ของมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโก สำหรับแคนดิเดตคนอื่นๆอีก สี่ รายได้แก่จารินแจ็กสันจูเนียร์ของเมมฟิสกริซลี่ก็ทางด้านการ์ดจ่ายฟีนิกซ์ซันครับคริสพอล เทรโจนแม่ทัพตัวสำรองของซานอันโตนิโอสเปอร์ครับ แล้วก็ทางด้านแกรนท์วิลเลียมฟรอนต์คอร์ตของบอสตันเซลติกได้สนับสนุนกันคนละ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ เพื่อนำไปบริจาคทำการกุศลต่อตามที่ตัวเองสนใจนั่นเองครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube nba สองสองสอง และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง แล้วพบกันครับ